สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา สวัสดีปีใหม่นะฮะลมหนาวเลยวันนี้อากาศหนาวเลยวันที่ 6 นะฮะ รักษาสุขภาพนะครับผมต้นปีมาอากาศหนาวเลยนะครับผมวันนี้มาชมงานกอสวยๆเลย แต่เราขายเป็นราคากิโลนะครับผม คำกิ่ว ภาคอีสานนะครับผม คำกิ่วอีสานใต้นะครับผม นี่เลยดูงานกอทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่กอหมดเลยนะครับผมกอกำลังปลูกไม่ได้ใหญ่มากนะคะกอกำลังสวยเลย กอละประมาณกิโล2กิโลประมาณเนี้ย นะครับผม รูปดอกนะครับผมดอกสีเข้มครับผมกล้วยไม้ป่าอีสานใต้จะดอกสีเข้มนะครับผมไม้กำลังเหลืองจะเริ่มกำลังจะทิ้งใบนะฮะไม้ใบสมบูรณ์ แล้วก็ก้านดอกคือเยอะมากเลยค่ะก้านที่จะออกดอกเนี่ยคือเยอะเลยแต่ละกอนะครับคือรู้เลยว่าก้านที่สมบูรณ์เนี่ยที่ยังไม่ออกดอกนี้เยอะเลยนะครับผมคำกิ่วตาดำตัวนี้นะครับผมไปลุ้นตาดำและดอกสีชมพูนะครับผมแต่ส่วนมากคำกิ่วอีสานใต้ก็จะเป็นตาดำความพิเศษของคำกิ่วคือทนแดดนะครับผมแล้วก็ดอกทนดอกหอม ดอกอลังการมากนะครับผมจะบอกเลยว่าดอกคำกิ่วดอกอลังการมากนะครับ เราจัดจำหน่ายงานกอแบบนี้นะครับผมงานกอแบบนี้เลย นะฮะกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยกอละกิโล1กิโล800 3กิโล2,000ส่งฟรี3กิโล2,000ส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดที่สนใจเอื้องคำกิ่วไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมโทรมา add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 ไม้กอสวยกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผมราคา 10 กิโลมีราคาส่งนะครับผมใครอยากได้รับไปปลูกนะ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับ สวัสดีครับ